นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกกับสื่อมวลชนก่อนออกเดินทางลงพื้นที่ภาคอีสานเพื่อเข้าร่วมการประชุมครม.สัญจร บอกถึงความคืบหน้าเรื่องการเจรจากำแพงภาษีกับสหรัฐอยู่ระหว่างการนัดหมายค่ะซึ่งต้องรอให้ทางสหรัฐเป็นฝ่ายยืนยันแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้เจรจาช่วงปลายเดือนเมษายนหรืออาจจะเป็นต้นเดือนพฤษภาคม
ค่ะก็ถ้าลองจริงอัปเดตเรื่อยๆนะคะแต่ว่าขอให้ไป center ตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าจะได้ทางเดียวแล้วเผื่อสื่อต่างประเทศแปลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเดียวแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวถ้าได้ solid มากๆแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เรื่องกรอบเวลา
นี่ไม่ไปด้วยเหรอ ไม่ไปอ๋อ
เรื่องกรอบเวลาที่ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมครับว่าจะไปเมื่อไหร่ในนัดหมายเนาะ
รออยู่ค่ะรออยู่
ต้องรอให้ทางนู้น
ค่ะ
confirm กลับมา
ใช่ใช่ค่ะต้องรอ confirm
พอจะมีระยะเวลาไหมครับว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้หรือว่า
ยังไม่แน่ใจเลยนะเดี๋ยวลองถามอีกทีนึงนะคะ ไปแล้ว
ขณะที่นายพิชัยนริพพันธ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยอมรับครับว่าแนวทางการเจรจากำแพงภาษีสหรัฐยังไม่มีข้อสรุปถึงประเด็นที่จะหยิบยกขึ้นมาเจรจานะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รอให้สหรัฐเป็นผู้เสนอเงื่อนไข แต่ขณะเดียวกันไทยก็ต้องเสนอด้วยครับโดยจะต้องเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายนะครับเหมือนกับการเจรจาเขตการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ ที่จะต้องหารือกันให้ได้ข้อสรุปก่อนต่อรองกันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้ว่ากรณีสหรัฐเปิดเผยความคืบหน้าการเจรจากำแพงภาษีกับหกประเทศในกลุ่มเอเชียแต่กลับไม่มีรายชื่อของไทยรวมอยู่ด้วยถือว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรครับเพราะถึงเวลาก็จะมีประเทศไทยเข้าร่วมเจรจากำแพงภาษีสหรัฐ แล้วก็ย้ำว่าที่ผ่านมามีการเจอกันในระดับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับแต่ยังไม่มีการเสนอเงื่อนไขใดๆครับ
จริงๆเรามีเรามีพร้อมแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องควรจะยื่นให้สำเร็จอย่างนี้ครับทางที่ผมเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดีนะครับคือทางบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ได้แจ้งให้ผมทราบว่าของไทยเนี่ยไม่ติดหนึ่งในสิบคือหนึ่งในสิบเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งของเราอาจอยู่สิบเอ็ด สิบสองนะฮะก็คือเขาเชื่อว่าถ้าเกิดทำเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเจรจาคนสองหนก็จบละ ที่ที่เขาแจ้งผมนะฮะอันนี้อันนี้ข้อมูลจากเขานะไม่ข้อมูลจากผม